ตัวนี้าป <Visual s. S 2> ล่อยนกอันนี้เราจะปล่อยปลากันน้วันนี้ปล่นกวันไอ้ตัวนั้นกรอดอเู่บนไอตัวนก่นไปปล่อยันาะหายบนลอเยมันหายบาดเจ็บเนาะดีมีนได้ทไปดีที่สุดแล้วได้คะแนนละไปซือว่ายไอ้ีวิตคนแหละ ก็ข้าวจีของขึ้นชื่อของลาวนะครับข้าวจีก็กินข้าเดียวกินแท่งเดียวอิ่มเลยบะหมูย่างหมูหัน,นหมีหมดเลยมีหัวหมูกระแซบแทะห,หมูห,หมูห,ห,หมูหันหมูหันกระแซบเนาะ คือมาอย่างนั้นอือท่านบายดีสวัสดีครับผมข้าวจริงนะจนตำรับของสับปลาดแล้วก็มีส้มส้มพักใส่หนังหมูนะแล้วก็เนี่ยงก่อนพอนี่อ่ะส้มอาหารซิบด้วยพออย่างเดียวขายอาหารซิฟ เล่าเข๋าใจเห่นมุกเนาะพี่เนาะตอนนี้พวกพี่ๆก็กินโดดปล่อยแห่แล้วคุยกับผู้สงเช้าจนจนเข่าไปอยากกินมุกมุกไปเติมมุกแรงกมุกเต็มสมมองไม่ต้องนั่นหมายถึงยังไงมองไม่ต้องมันมุกทำไมมันกินเข่าทัมม่าขีแบบกินที่ได้ปลาด้วยเนาะเมากนี่เนี่ยแบบธรรมชาติธรรมชาติมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเขาจะไมากินก๋วยปลากันกินปลากกันนิแล้วเขาจะมีก๋วยปลา ในไอ้ไอ้มาเที่ยวลาวไต่ก่อนผมซื้อเงินยูโบร่ดีดีดีลาวไต่สมบูรณ์กว่าตอนนีเห็นลายมันย้อมลบบไปนะสร้างกับพ่อการเมืองกษัตริย์เนาะแล้วก็คนที่นี่ก็เป็นกันเองคนที่นี่นี่ใช่ดีไปเที่ยวใช้เน่แหละอยู่อยู่ทังลาวไปเที่ยวผ่านไปเนี่ยนี่นะครั้งแรกในชีวิตก็มาป่าเจเลยแสดงลาวโบ้ท้าไหนไปเมืองหลวงไป แสดงว่าเรามาหยอเข้ากวนเอาก็เห็นเคยเห็นผ่านๆว่าผ่าไปไปหาอัเชาทางน่าเพราะว่าตีกลัวทางไก่เาขอ่แกนั้แกแนวเหยปัดแนวเลยเร้่อทํามาเลยรันะทมาจากไหนยังกับีซันเป็นอย่างซนยืนแมนอยากเราสุง เฟิงเราเป็นคนหกนักอกกุังดีเนอะน้องากระหูก็อายเป็นมีเนียล่าเพราะอนุญาตามแต่งงานดวลระบอายแล้แต่งเดือนฟองข่าวท่านจะนี่ตอนนี้เราพี่พนกันมาจะเป็นงานแต่งรบเดือนที่สามงงเตรียมูสอน้ดแค่างานแต่งเดือนเตรียมกันล้วพอผักกาแฟมใสายอาย น่นถามีอรีกมีสวนรู้จักโอ้โนี่นี่ขัเนิดอไรมาแอดเซซสอายเพิ่นบริว่าเพิ่นนีเมียล่ะคือไป้ายคือ่วมกันอยู่แล้นี่น้องคนหนึ่งโหยังกันเ็าจะส่วนมูคนมากมูคมากกับเมียคนนี้อ่ะพาดที่ได้ขนมากไ้นกเจ้าบินมาโย่โจ้พาดทีไดบิมาขึ้นเจ้าเป็นพนเท้าเด้ากำน่แน่เบสเดีวนี้พาจะไปยิบิน

หกปลาเนยจำกกินเยนะแช่ันแจวแจเลยหกกินเนวอะไโจันหมะบุมาเลยนี่นวลนแดกนจันงนวจันวันนนเนี่อวลาเนี่ยเรปล่อยนกอันนี้เราจะปล่อยปลากันนะวันนี้ไอตัวนั้นก็รอด่ผมไอ้ตัวไอนกก็นไปสไ งาเมันเงจ็บเนาะดีนี่นี่ทแล้วรอีด้ิสุดแล้วนะได้คนละก็ือว่าเดยไอ้ยีวิตทนเเหเอาลเอาเป็นโลดดีกว่ากินเน้อาหารพันร้เนาะขัน้องสือเป็นโลดมันสะดีกว่าจะจืดไปหน่อย ทำแม่ขาเขาจะโหดบ้างเขาโลเท่าไหร่เราตูตกใจเป็นโลเป็นโลเลาว่าเป็นโลเลยบอสเขาไม่เปรายการเไเป็นรายการคือเป็นถุงถุงหนึ่งเอาใหมได้เนี่ยาขายเป็นโลเลยแล้วใครจะจับเขาจม่ดแล้วมันก็ถใ่ไหมึ้นเนาะนี่คนเมาณจะบาทก็ขาท่านประมาณสามสิบกว่าบาทา่าบาาเนอะ สามสบกว่าาท้กัวเจี่นถุเป็นถุงสี่สิบบาทสี่หกยบาทหอได้เป็นสี่ิบาทสี่บาทหกคันสีบาทหกักว่าเิียหคันเจ็ิบกว่าบาทหมูอังนี่แซ่เป็นน่สูตรทองคนเหียดนมาจ้กเหียหมูอังนเป็นไ้าอาจจะบอกว่าที่้เจอเนี่ยยูโองไดีกว่า เป็นปิ้นเน่งเป็นเท้าอบเป็นเก่าปิ้นปิ้นพริกพริกพริกค่ะหมูหันนั่นเองนะอาจารย์ใครวะนี่หมูหันหมูหันนั่นล่ะหมูย่างเมืองตังอ่ะอือแต่เขาจะมีสูตรมาไหนจะมาหมูหันกี่ใบพราไปสื่อทางพระนรยกท่านงไหนไม่มีอาจารย์หมูหันน้อยๆนะน้อยๆเขาไม่ต่างกัน หมูอบกับหันผู้ั่ทกินน้ำหันยอกกินหูนี้กัจันเน่ยกินน้ำกบกินน้ำอะไรมบางกินเนื้ออ้าวเกมากินข้าวเขามาขยเนื้อสบายดีกินแล้วกินแล้วกินแล้วด้วด้วกินี่กูได้อ้าวเาทอดไฮะหันนี่ก้อนก๋วนี่คนมันเจอคนเด็ก เขาปิดตลานประมาณเจ็ดโมงโอ้ยเจ็ดโมงแต่ท่านร้านมันป,ไป,ไปนิดหั่แปดโมงเป็๋ด้ยหมนจีบโมกคบอเฮ้ยงานวนจะอย่าบวบเบมา,บมาอมเอามาอยู่บอกมาทานแดดเอามาอยูอ่ไอ,อโบมหมนองมาสินามไปซื้อไไนนะอไปสงไล่นะไปซื้อขนมกินมันคือจะพาเลยจะพาข้างขึ้นนั่นเองมดไปเลยปัด่นต่อได้ ตอนกต่ว่าก็้างตอนพีดานได้ป๋อแลวตอนยึดติดแต่ตอนงานเราข้าไปขึ้นแล้วมาต่อยู่ไปโฟกัสโซ่ไไปต่อยู่ยดิงมันแล้นมีบ้านน่ยตอนไหนยูว่างานที่ทีต่อม่ได้วเร่องมะไหมาอืแล้วหางานใหม่ละจันโอ้ไหนที่มเอะที่มันยุิได้หางานใหม่าจเรื่อองอาถาจเออไม่ไหวเด้อ จะกันแม่เด<ช>ี๋ยวเดพยายามจะมนุกาเอาตนูนน้องไปสือปส้อกิมพากมยงบ่ <c oughs> งจังจจยกังบ่ก <c oughs> ิมล็อกหนเนาะกิมล็อกเอาอกืนเนาะเอาปัจเจีปากระแกวมาอันนึมงยดะือน่วนพักจบกินเอาไปตงนะนะนอกเสียเทาน้นนมเี้ยงมา ที่นี่ตรงแล้นต้องต้องสช่องลมเม็นเลยจ้ะทำอะไรช่องลมเม็นเลยทำคลิปพอด <laughs> ซนม,มน,ออนี่มีอะรกัตัวเล็กมีาะไรมันมีประโยชน์จัง